นี่ลูก ของเล่นอเวนเจอร์
ว้าว
ถ้าเล่นแล้วต้องรู้จักหัดเก็บไม่ใช่เล่นแล้วจะทิ้งขว้างนะ
ธานอสมันบุกเข้ามาในโลกเราแล้ว
เล่นแค่นี้แหละ ไปข้างนอกกันเถอะ
ปะ
เด็กๆไปไหนกันเนี่ย อุ๊ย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  นี่มัน ของเล่นของเด็กๆที่เล่นแล้วไม่ยอมเก็บอย่างนั้นเลยเนี่ย
อืมสนุกจังเลยเนาะใบหยก
ใช่ใช่
อเวนเจอร์เก่งมาก
ปิ่นมุกใบหยก
อ้าว คุณพ่อ
นี่ลูก ของเล่นอเวนเจอร์ฮีโร่ซีรีส์ลูก
คุณพ่อรู้ได้ไงคะว่าหนูกำลังอยากได้ของเล่นอเวนเจอร์พอดีเลย หนูกำลังดูอยู่นี่เลยค่ะ
เอาก็พ่อเห็นหนูดูวนกี่รอบแล้วเนี่ยลูก ตั้งหลายรอบแล้ว อันนี้ลูก
ว้าว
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 มีธานอส
มีธานอสไอรอนแมน
ไอรอนแมน
ฮัลค์ สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา และก็แบล็คแพนเตอร์ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อ
และก็แบล็คแพนเตอร์ ขอบคุณมากนะคะ
เล่นเลยนะลูกนะ แต่ว่าถ้าเล่นแล้วต้องรู้จักหัดเก็บไม่ใช่เล่นแล้วจะทิ้งขว้างนะ เข้าที่เข้าทางนะลูก
ค่ะ หนูเล่นเสร็จ หนูจะเก็บให้เรียบร้อยค่ะพ่อ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ว้าว น่าเล่นมากเลยเนาะปิ่นมุก
ใช่ เธออยากเล่นเป็นอะไรอ่ะใบหยก
ฉันก็ต้องเป็นไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว เท่ไหมปิ่นมุก
เท่มากเลยใบหยก ส่วนฉันต้องมีฮอตแล้วก็ธานอส
โห บ้านหลังนี้มีของเล่นอเวนเจอร์ด้วย แต่เราคงไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
ฮ่าฮ่าแบล็คแพนเตอร์มาแล้ว
จะไปไหนล่ะครับท่านชีชาร่า
ธานอสมันบุกเข้ามาในโลกเราแล้ว ฉันอยากให้พวกนายไปช่วยฉันน่ะ
ผมต้องถามคุณสตาร์ก่อนครับว่าเขาว่างไหม
ฟิว
อ้าว คุณสตาร์มาพอดีเลย
มีอะไรเหรอที่ชาล่า ธานอสมันบุกเข้ามาแล้ว นายจะช่วยฉันไหม ใครเรียกชื่อข้า
<laughs> ธานอสมาครั้งเดียวทุกคนตายหมดเลยอะ
ก็ธานอสน่ะเป็นพระเอกยังไงล่ะ
อ่ะ เล่นแค่นี้แหละ ไปข้างนอกกันเถอะ
ปะ
เด็กๆไปไหนกันเนี่ย อุ๊ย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  นี่มัน ของเล่นของเด็กๆที่เล่นแล้วไม่ยอมเก็บอย่างนั้นเลยเนี่ย ขนาดพ่อบอกแล้วนะเนี่ยว่าเล่นแล้วให้เก็บนะ แบบนี้ต้องเอาของเล่นไปให้คนที่เขารู้จักคุณค่าของมันซะแล้ว
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ปิ่นมุกใบหยก
ค่ะคุณพ่อ
นี่ลูก เล่นของเล่นอเวนเจอร์แล้วไม่ยอมเก็บอย่างนั้นเหรอพ่อเดินไปเหยียบเกือบได้รับอันตรายเนี่ยพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เล่นของเล่นและให้เก็บนะลูกของพวกนี้ไม่ใช่ราคาถูกๆนะลูกนะพ่อซื้อมาให้เล่นแต่หนูกลับทิ้งขว้างแบบนี้มันไม่ดีนะลูก พ่อจะเอาของเล่นพวกนี้ไปให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่าของมันดีกว่านะลูกนะ
อย่าเอาไปให้คนอื่นเลยนะคะคุณพ่อ
ไม่ได้ลูก นี่จะเป็นบทเรียนสำหรับหนูก็แล้วกันนะถ้าอยากได้อะไรก็ต้องหัดเก็บซื้อเองและต้องทนุถนอมของให้มากกว่านี้
ค่ะ คุณพ่อ หนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะลูกนะไปของเล่นที่อยู่ในห้องนอนน่ะก็ไปเก็บให้ดีนะ
ค่ะ คุณพ่อ หนูจะเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเอาไปบริจาคให้เด็กยากไร้ก็แล้วกันนะ
ค่ะพ่อ พ่อเพิ่งจะซื้อมาใหม่ด้วย แต่เรากลับทิ้งขว้างแบบนี้ ฉันรู้สึกผิดจริงๆเลยปิ่นมุก คราวหน้าก็อย่าทำแบบนี้แล้วกันเนาะ
นี่ของเล่นอเวนเจอร์ นี่นะลูกนะของเล่นอเวนเจอร์ที่ลูกน้าน่ะเขาได้ไปและเขาไม่ดูแลรักษาน้าเอาให้หนูไปเล่นที่บ้านก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับนะ
ดีมากลูกดีมาก
เย้ ของเล่นอเวนเจอร์ผมไม่เคยได้เล่นเลยขอบคุณครับ